สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอสรุปความรู้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพหนึ่งบทที่หนึ่งอากาศ ซึ่งในเนื้อหาบทนี้ค่อนข้างที่จะง่ายสำหรับนักเรียนที่ฟังคลิปวิดีโอนี้ ให้นักเรียนสรุปความรู้อะไรก็ได้ ลงในเอกสารประกอบการเรียนการสอนในหน้าที่ สิบสี่ นักเรียนที่ทำการจดบันทึกมาแล้วมีคะแนนสอบเก็บคะแนนไม่ผ่านเกณฑ์ นักเรียนจะผ่านโดยอัตโนมัตินะครับ เรื่องแรกที่เราจะทำการสรุปความรู้กันนั่นก็คือ แบบจำลองอะตอม แบบจำลองอะตอมเป็นแบบจำลองที่ใช้แทนอะตอม เนื่องจากว่าอะตอมเป็นสิ่งที่มนุษย์เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า โดยแบบจำลองอะตอมมีวิวัฒนาการอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า วิวัฒนาการ ในการเปลี่ยนแปลงแบบจำลองอะตอมหรือว่ามีวิวัฒนาการใหม่ นั่นหมายความว่านักวิทยาศาสตร์ได้ทำการทดลอง แล้วค้นพบประจักษ์พยานหลักฐานที่ทำให้ที่ทำให้ทราบได้ว่าแบบจำลองอะตอมเก่านั้นไม่เป็นจริง หรือว่าแบบจำลองอะตอมก่อนหน้านั้นมีความผิดพลาด จึงจำเป็นที่จะต้องมีการปรับปรุงให้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น และสำหรับในคอร์สนี้เราจะทำการศึกษาแบบจำลองอะตอมอยู่ด้วยกัน สอง แบบจำลองอะตอม นั่นก็คือแบบจำลองอะตอมของโบร์และแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกครับ สำหรับแบบจำลองอะตอมของโบร์ จะว่าด้วยการมีอยู่ของอิเล็กตรอน ซึ่งอยู่เป็นระดับชั้นพลังงาน ระดับชั้นพลังงานก็จะแบ่งออกเป็นระดับชั้นพลังงานที่หนึ่งซึ่งอยู่ใกล้นิวเคลียส แล้วก็ระดับชั้นพลังงานที่สอง สาม สี่ ห้า หก ไล่ออกไปเรื่อยๆ ซึ่งยิ่งระดับชั้นพลังงานสูงขึ้นแสดงว่าอิเล็กตรอนก็อยู่ห่างจากนิวเคลียสมากขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งองค์ประกอบของอะตอมในแบบจำลองอะตอมของโบร์จะต้องประกอบไปด้วยอิเล็กตรอน ซึ่งจะเคลื่อนที่อยู่ล้อมรอบนิวเคลียสเป็นระดับชั้นพลังงาน และภายในนิวเคลียสจะต้องประกอบไปด้วยโปรตอนกับนิวตรอนอยู่ที่บริเวณแกนกลาง และเราจะมีนิวเคลียสอยู่ที่บริเวณแกนกลางของอะตอมนั่นเองครับ และแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกจะเป็นแบบจำลองอะตอมที่ว่าด้วยความน่าจะเป็นหรือโอกาสที่เราจะพบอิเล็กตรอนในลักษณะวงโคจร แต่วงโคจรเหล่านี้จะไม่ใช่วงโคจรที่ชัดเจนเท่ากับแบบจำลองอะตอมของโบร์ ในกรณีที่กลุ่มหมอกของเราทึบ แสดงว่าเรามีโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนได้มาก และในกรณีที่กลุ่มหมอกจางๆ ก็แปลว่าเรามีโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนได้น้อยนั่นเองครับ ซึ่งอย่างที่ครูได้แจ้งไปว่าองค์ประกอบของอะตอมจะต้องประกอบไปด้วยอิเล็กตรอน ซึ่งจะต้องเคลื่อนที่อยู่ล้อมรอบเป็นระดับชั้นพลังงาน และบริเวณแกนกลางของอะตอมจะต้องมีนิวเคลียสอยู่ และภายในนิวเคลียสจะต้องประกอบไปด้วยโปรตอนกับนิวตรอนอยู่นั่นเองครับ ซึ่งจากที่กล่าวไปจะเป็นการอธิบายองค์ประกอบของอะตอมในแบบจำลองอะตอมของโบร์ ถัดมาที่เราจะทำการสรุปความรู้กันนั่นก็คือสัญลักษณ์นิวเคลียร์ เราสามารถเขียนแทนด้วย x เมื่อ x คือสัญลักษณ์ของธาตุนะครับ แล้วก็เลขยกกำลังด้านซ้ายมือของตัว x ตัว a ตรงนี้ก็คือเลขมวลหรือว่า mass number ซึ่งเลขมวลจะต้องเกิดจากจำนวนของโปรตอนกับนิวตรอนมารวมกัน และข้างล่างก็คือเลขอะตอมหรือว่า atomic number นะครับ เลขอะตอมจะเป็นเลข Z ที่เป็นเลขห้อยอยู่ทางด้านซ้ายของสัญลักษณ์ของธาตุ X โดยที่เลขอะตอมจะเป็นค่าที่เฉพาะเจาะจงของธาตุ นั่นหมายความว่าถ้าเลขอะตอมเปลี่ยน ธาตุจะต้องเปลี่ยนชนิดนั่นเองครับ โดยที่สัญลักษณ์นิวเคลียร์ นักเรียนจะต้องสามารถระบุจำนวนโปรตอน อิเล็กตรอน และนิวตรอนจากสัญลักษณ์นิวเคลียร์ที่ครูกำหนดให้ได้ รวมถึงถ้านักเรียนอยากรู้จำนวนนิวตรอนจากสัญลักษณ์นิวเคลียร์ ให้นักเรียนเอาเลขข้างบนลบเลขข้างล่างจะได้จำนวนนิวตรอน และเลขข้างล่างจะเป็นเลขที่บ่งบอกถึงจำนวนโปรตอน โดยที่อะตอมทุกตัวในโลกจัดว่าเป็นกลางทางไฟฟ้า ถ้ามีความเป็นกลางทางไฟฟ้า นั่นหมายถึงจำนวนของโปรตอนจะต้องเท่ากับอิเล็กตรอนนั่นเองครับ ถัดมาที่เราจะมาดูกันนั่นก็คือคำว่าไอออน ไอออนจะเป็นสภาวะที่จำนวนโปรตอนนั้นไม่เท่ากับจำนวนของอิเล็กตรอน ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นสองกรณี ก็คือไอออนลบแล้วก็ไอออนบวก ในกรณีของไอออนลบแสดงว่านักเรียนมีจำนวนของอิเล็กตรอนมากกว่าจำนวนของโปรตอน ไอออนลบส่วนใหญ่จะเป็นไอออนของอะโลหะ เนื่องจากว่าอะโลหะจะต้องทำหน้าที่คือเป็นผู้รับอิเล็กตรอนเข้ามา แล้วทำให้เวเลนซ์อิเล็กตรอนครบแปด ซึ่งจะเป็นไปตามกฎออกเตตนั่นเองครับ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือไอออนบวก ไอออนบวกจะเป็นกรณีของจำนวนโปรตอนมากกว่าจำนวนของอิเล็กตรอน ไอออนบวกจะเกิดขึ้นในกรณีที่ธาตุของเราเป็นโลหะ เพราะไอออนบวกชอบที่จะให้อิเล็กตรอน เพื่อเปลี่ยนให้เวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็นเลขแปด ซึ่งเป็นไปตามกฎออกเตตนั่นเองครับ ถัดไปก็คือโมเลกุล โมเลกุลคืออนุภาคที่เล็กที่สุดของธาตุหรือว่าสารประกอบ ซึ่งจะต้องเกิดจากอะตอมของธาตุอย่างน้อยสองอะตอม ครูเน้นนะครับว่าสองอะตอมมารวมตัวกัน และมีการจัดเรียงตัวอย่างแน่นอน ในความหมายก็คือ ถ้านักเรียนมีธาตุ A อยู่หนึ่งตัว เราจะเรียกว่าธาตุ A หนึ่งตัวเนี้ยจัดว่าเป็นอะตอม แต่ถ้านักเรียนมีธาตุ A สองตัว เราจะเขียนเป็น A ห้อยสอง ในลักษณะแบบนี้เราจะเรียกว่าโมเลกุล แต่ถ้าเกิดว่าครูพูดว่าธาตุ A มาประกอบกับธาตุ B ซึ่งมันมีธาตุสองชนิดมาประกอบกัน แบบนี้เราจะเรียกว่าสารประกอบ ซึ่งสารประกอบทุกตัวในโลกจัดว่าเป็นโมเลกุลนะครับ และถัดมาก็คือคำว่าไอโซโทป ไอโซโทปก็คืออะตอมของธาตุชนิดเดียวกันที่มีจำนวนโปรตอนเท่ากัน แต่มีจำนวนนิวตรอนต่างกัน หรือเราจะพูดง่ายๆว่าไอโซโทปคือธาตุที่มีเลขข้างล่างเท่ากัน แต่มีเลขข้างบนต่างกันนั่นเองครับ